เมื่อวานก่อนที่จะมาที่นี่ขออนุญาตนำมาแบ่งปัน ลูกสาวคนโตพูดดีมากเลย พูดดีจนอยากจะจดมาค่ะ เขาบอกว่า คนเราอ่ะ มันทำตามธรรมชาติดีไหม เราพูดเรื่องการมรณา การเจริญมรณานุสติ พูดกันเรื่องว่าแม่ตายแล้วลูกไม่ต้องร้องไห้ เขาบอกไม่ได้หรอกแม่หนูก็คงจะร้องนิดหน่อย แล้วพอหนูยอมรับว่าถ้าถึงเวลาตรงนั้นหนูต้องเสียใจ เพราะว่าหนูเป็นคนปกติ หนูเป็นคนธรรมดาหนูต้องเสียใจแต่ หนูจะพยายามเสียใจใช้เวลาตรงนั้นให้น้อย แล้วก็พยายามจะเรียกคืนสติกลับมาให้เร็ว บางครั้งคนเราทำ ปฏิบัติธรรมหรือดำเนินชีวิต เหมือนกับว่า ธรรมะเป็นกุญแจ ทั้งไขและล็อก บางทีเราใช้มันเพื่อล็อกมากกว่าไข ใช่ไหมคะถ้าล็อกเราจะรู้สึกอึดอัด แต่ถ้าไข เราน่าจะรู้สึกเป็นอิสระมากกว่าไหม ต่อด้วยนิทานอีกเรื่องเดิมไหม เรื่องนี้ก็ดี เรื่องนี้ดีสำหรับทุกๆคนเลยค่ะเรื่องนกแก้ว นกแก้วแสนสวยแล้วกัน เป็นนิทานของยิว จริงๆแล้วเรื่องนี้ไม่ได้ชื่อนกแก้วแสนสวยมันชื่อว่านกแก้วที่ปรึกษา แต่ดิฉันไม่ชอบดิฉันก็ขอเปลี่ยนเป็นนกแก้วแสนสวยละกันเพราะว่าเขาเป็นนกแก้วที่สวยงามมากแล้วก็อยู่ในวังเป็นนกแก้วที่ถูกเลี้ยงโดย เจ้าหญิงองค์หนึ่ง เจ้าหญิงทุกวันก็จะประดับประดานกแก้วด้วยเพชรบ้าง มุกบ้างนานาอัญมณี แล้วก็อยู่ในกรงที่ท่านคงจะเดาออก เป็นกรง ทองค่ะ เป็นกรงทองฝังเพชร ถามว่าทุกคนชอบไหมคะทองแล้วก็เพชรชอบไหมคะแต่ถ้าจะจับท่านไปอยู่ในกรงทองฝังเพชรท่านจะอยู่ไหมคะไม่ใช่ไหมคะนกแก้วตัวนี้ก็เช่นกันเขาอยู่ในกรงทองฝังเพชร วันหนึ่งเขาได้ยินข่าวว่า เจ้าหญิงสั่งให้ มหาดเล็กที่ดูแลเขาเนี่ย ดูแลนกแก้วเนี่ย ไปซื้อน้ำหอมต่างเมือง ก็เลยเรียกมหาดเล็กมาคุยกันลืมบอกไปว่านกแก้วตัวเนี้ยเป็นนกแก้ววิเศษพูดได้ ก็คุยกับมหาดเล็กสองคนเป็นเหมือนเพื่อนกัน สังเกตนะคะ ผู้เฝ้ากับผู้ถูกขังเนี่ยเหมือนถูกขังทั้งคู่ เพราะผู้ถูกขังอยู่ในกรงขังผู้คุมขังเนี่ยไปไหนไม่ได้เหมือนกันใช่ไหมคะเพราะนั้นนะคะคุณยายค่ะ ถ้าเรามีใครสักคนหนึ่งอยู่ที่บ้านเราแล้วเราลักษณะเหมือนคุมเขาเนี่ยเราเองก็ ถูกขังไปกับเขาด้วยนะคะอยู่ไหนอยู่ไหนไปไหนไปไหนใช่ไหมคะทั้งคู่เลยอันนี้ก็เหมือนกันนกแก้วถูกขังอยู่ในกรงมหาดเล็กเป็นผู้ดูแลแล้วก็เหมือนคล้ายๆผู้คุมไกลๆก็ไปไหนไม่ได้วันนี้มหาดเล็กดีใจมากเลยที่จะได้เดินทางออกจากวัง นกแก้วก็เลยขอร้องว่า มหาดเล็ก ตัวเองเราเป็นเพื่อนกันใช่ไหมใช่แล้วรักกันไหมรัก อย่าบอกนะว่าจะให้ปล่อยไม่ได้บอกอย่างนั้นหรอกเรารู้ว่าถ้าบอกงั้นเจ้าก็ต้องโทษใช่ไหมแต่ได้ยินข่าวมาว่าจะเดินทางออกไปข้างนอก ใช่โอ้ดีใจมากเลยเดี๋ยวจะกลับมาเล่าให้ฟังนะว่าไปไหนบ้างเอางี้มีเรื่องจะขอร้อง ออกไป เอาเป็นว่าถามก่อนก็แล้วกันถามว่าเราเป็นเพื่อนกันมานานเนี่ยรู้ใจกันบ้างไหม ก็พอรู้นะ แล้วรู้ไหมว่าอะไรสำคัญที่สุดสำหรับข้าน้อยเนี่ยสำหรับนกแก้วเนี่ย เพชรมั้งเห็นมีเยอะนี่ ทองหรือเปล่า อาหารดีๆที่เอามาให้ทุกวันทุกวัน อะไรล่ะที่สำคัญเจ้าหญิงเหรอ ฉันต้องการอะไร ต้องการอะไรคะ อิสรภาพ อิสรภาพสิที่สำคัญและมีค่าที่สุด อย่าบอกว่าให้ปล่อยนะไม่ใช่ จะขอร้องว่าออกไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวเดินไปทางทิศนี้ทิศนี้เดี๋ยวจะเจอพรรคพวกของเราเป็นกลุ่มนกแก้ว นะจะมีตาปัญญาใสสว่าง จะนั่งสมาธิรวมกลุ่มกันอยู่ ช่วยไปถามเขาทีช่วยไปเล่าให้เขาฟังถึงชะตากรรมของข้าน้อยนี่นะว่าอยู่ในวังแบบนี้ลำบากลำบากกินแต่ของดี น้ำก็น้ำอมฤตนะอยู่ก็กงทอง ช่วยไปบอกเขาทีว่าทนไม่ไหวแล้ว ทำยังไงดีมาช่วยหน่อยนะ เขาก็เดินทางไป ไปเสร็จตอนขากลับเกือบลืมแต่พอดีไปเจอเข้าพอดีโอ้เห็นกลุ่มนกแก้วนั่งสมาธิรวมกันอยู่ สุขุมคัมภีรภาพเหมือนพวกท่านขณะนี้แหละ แล้วก็มองไปปุ๊บก็เห็นได้ชัดเลยว่า นกแก้ว ที่เป็นประธานเนี่ยมีตาปัญญาใหญ่โตสว่างไสวมากก็เลยตรงเข้าไปหาเลยแล้วก็ขอโทษนะครับแล้วก็เล่าให้ฟัง ว่ามีนกแก้วตัวหนึ่งอยู่ในวังเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ให้มาถามท่านว่าท่านจะช่วยอะไรนกแก้วตัวนั้นได้บ้าง นกแก้วปัญญาใหญ่ ตาโตนะ พอฟังจบฟังเหมือนรู้เรื่องนะแต่ไม่พูดสักคำหนึ่ง พอฟังจบปุ๊บก็บินขึ้นข้างบนค่ะแล้วก็ทิ้งดิ่งลงมาเลย โดยสัญชาตญาณมหาดเล็กก็เห็นดิ่งลงมาข้างหน้าก็ยกมือออกไปรับ ก็ลงมาแข็งอยู่ที่มือนี่เลยค่ะ แข็งโป๊กไปเลย อ้าว ตายซะละ ส่วนนกแก้วที่เหลือทั้งกลุ่มหันมาเห็นหัวหน้าตายก็บินหนีไปหมดเลย มหาดเล็กงงไหมคะ จะทำไงต่อดีโอ้โหมีอะไรดีๆทั้งนั้นเลยในกระเป๋าเนี่ยที่องค์หญิงฝากซื้อมาเนี่ยเอาใส่ปากสิเอาน้ำหอมพรมสิเอาทำทุกอย่างไม่ฟื้น ทำอยู่นานพอสมควรจนเหนื่อยเอาอย่างนั้นก็เอาแค่นี้ก็แล้วกันเนาะยังไงก็ต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองก็แล้วกันสาธุวางไว้ แล้วก็กลับ พอเดินคล้อยหลังมาสัก 2-3 ก้าว ได้ยินเสียงกระพือปีกพับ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  นกบินขึ้นน่ะ ก็งงแล้วนกก็หันมาบอกว่าบ๊ายบาย พูดได้ด้วย งงมากเลยกลับไปที่วังก็กลับไปถึงปุ๊บ ก็ไปเจอกับนกแก้วนกแก้วก็เรียกมา เป็นไงบ้างเจอเพื่อนข้าป่ะ โอ้โหอยากจะเล่าเรื่องนู้นเรื่องนี้มากมายไม่ต้องเล่าขอเรื่องนี้เลยเรื่องสำคัญที่รอฟังอยู่เจอไหมเจอแต่ว่าขอโทษนะ ไม่ได้คำตอบอะไรมาเลยอ่ะ มันเป็นเรื่องประหลาดมากก็เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์เป็นแบบนี้พอฟังจบนกแก้วตัวนั้นก็บอกว่า ประหลาดจริงๆด้วยเนาะ ขอบใจนะยังไงก็แล้วแต่ขอบใจมาก พรุ่งนี้เจอกัน พรุ่งนี้เช้าตื่นเช้าขึ้นมา องค์หญิงมาถึงที่กรงนกแก้วก็โวยวายขึ้น เป็นไงคะ นกแก้วทำไงคะ ตัวแข็งทื่ออยู่ในกรงเลยค่ะ หาใครไม่ได้ว่าใครเป็นคนทำให้นกแก้วเป็นแบบนั้น ปรากฏว่านกแก้วเป็นไงคะ ตายแล้ว อ่ะมหาดเล็กไปจัดการเอานกแก้วไปทิ้ง เขาก็เอานกแก้วตัวแข็งนั่นค่ะไปทิ้งนอกวัง ได้รับอะไรคะ อิสรภาพเรื่องนี้ก็คือนกแก้วทำอะไรคะแกล้งตาย ค่ะบรรยากาศของกระท่อมมังสวิรัติตรงนี้ไม่ใช่ร้านอาหารนะคะ แต่ว่ายังอยู่ในพื้นที่ของศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงค่ะ และเสียงที่แว่วมาก็ยังเป็นเสียงของผู้ปฏิบัติธรรมที่อยู่ในคอร์สของการปฏิบัติอย่างต่อเนื่องนะคะ ในเรื่องของการเจริญสตินั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ใช้เวลามาพอสมควรสำหรับสวรรค์บ้านนาแห่งนี้ แต่ว่าเนื้อหาสาระยังมีอีกมากมายค่ะสำหรับสัปดาห์หน้านะคะ เราก็ยังคงพาเข้าไปให้ใกล้ชิดแล้วก็ลึกซึ้งกว่านี้อีกนะคะ ว่าสวรรค์บ้านนาแห่งนี้มีอะไรอีกบ้างนะคะ ที่จะเป็นการเรียนรู้สำหรับพวกเรา หวังว่าท่านผู้ชมจะได้รับประโยชน์กับการติดตามรับชมบ้างไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอกราบลาท่านผู้ชมก่อนนะคะ แล้วก็พบกันใหม่สัปดาห์หน้าอย่าลืมติดตามชมนะคะ สวรรค์บ้านนาตอนสุดท้ายค่ะ ขอบคุณค่ะ